พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่หกเมษายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณคาวลิน บรีเวอร์ นิวบรันสวิก แคนาดา ในหัวข้อเรื่อง วันพฤหัสบดีก่อนพระคริสต์ถูกตรึง อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อ สามสิบสี่ เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรเจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น คุณคาวลินบรีเวอร์เป็นพยานว่า
ดิฉันจำการนมัสการในวันพฤหัสบดีก่อนพระคริสต์ถูกตรึงครั้งแรกของดิฉันได้ดี ดิฉันไม่รู้ว่าควรจะคาดหวังอะไรจากการนมัสการนี้ แท้จริง ดิฉันไม่รู้ว่าวันพฤหัสบดีก่อนการถูกตรึงนั้นหมายถึงอะไร ดิฉันเรียนรู้ว่าวันพฤหัสบดีก่อนพระคริสต์ถูกตรึงเป็นคำย่อของคำภาษาละติน คือ เมนดาตุม ซึ่งแปลว่าคำสั่ง ดังที่เราเห็นในพระคัมภีร์ประจำวันนี้ พระเยซูทรงประทานบัญญัติใหม่แก่สาวกของพระองค์ ในวันก่อนพระคริสต์ถูกตรึง คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน คืนนั้น พระเยซูทรงถ่อมพระองค์ด้วยการล้างเท้าเหล่าสาวก ขณะเสวยพระกยาหารกับพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนสิ้นพระชนม์ วันรุ่งขึ้น พระเยซูจ่ายราคาด้วยการสละชีวิตเพื่อบาปของเรา การเข้าร่วมการนมัสการในวันพฤหัสบดี ก่อนพระคริสต์ถูกตรึงครั้งแรกของดิฉัน ทำให้ผู้นมัสการได้ทบทวนตนเอง จากนั้นศิษยาภิบาลขอให้เราอธิษฐานเป็นส่วนตัว อธิษฐานเผื่อเราเป็นรายบุคคล และจบด้วยพิธีมหาสนิท เมื่อพิธีมหาสนิทสิ้นสุดลง ดิฉันต้องหลั่งน้ำตา เมื่อนึกถึงความรักที่พระคริสต์มีต่อเรา คำสั่งของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราไม่ใช่แค่ให้รักใครสักคนเพราะเป็นเรื่องง่าย หรือเพราะเรารักคนนั้นอยู่แล้ว แต่ให้รักแม้ในกระทั่งที่ทำได้ยาก เช่น เมื่อเรายุ่ง หรือเมื่อต้องรักคนที่ไม่น่ารัก บางวันและบางสถานการณ์ก็ทำเช่นนั้นได้ยากจริงๆ เราแต่ละคนสามารถอธิษฐานขอให้เรารักกัน เพื่อเราจะได้สำแดงให้โลกรู้ว่าการติดตามพระคริสต์หมายความว่าอย่างไร ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความรักแบบพระคริสต์เริ่มจากความอ่อนน้อมถ่อมตน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ความเข้มแข็งที่จะรักอย่างพระคริสต์ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับของขวัญแห่งความรัก โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายให้ถ่อมใจลง เพื่อรักผู้อื่นเหมือนที่พระคริสต์ทรงรัก ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ